สวัสดีครับคุณย่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มัวแต่ ไม่ไม่บอกอาย่าแต่เช้าจ่อง มันไม่เพิ่งมาบอกอะไรตัวนี้
ก็นัดกันตอนนี้แหละย่า นัดกันตอนนี้บอกตอนนี้เลย
อืม อืมบอกอาย่าเตรียมตัวเตรียมอะไรบ้างเนาะ ให้ย่าไปแบบมอมแมมอย่างนี้บอก
วุ้นมาตั้งนานแล้วได้นี่
นะวุ้นยัง
วุ้นมาตั้งนานแล้วเป็นชั่วโมงแล้ว
แล้ววุ้นอยู่ไหนยัง
แม่นดอกบ่หอดชั่วโมงดอกไปหาตัวไง
อยู่นี่แหละ
เพิ่งเอาแล้ว มาเป็นชั่วโมงแล้ว
มาตอนเขาออกไปนั่นแหละย่า
อ๋อ แล้วไม่ได้ไป ที่เขา พูดบอก
ไป
อ๋อไปมาแล้วอ๋อ
อ๋อยังไม่ไปครับ
อู้ยบอกให้ยาทับสนหลาย
ก็มาถึงเนี่ยพวกเขาก็ทีมงาน
อ๋อเขา
เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยน
ก็ออกไป
เขาเปลี่ยนที่ใหม่แล้ว
ใช่
อืม น้องนนท์ไปขยับม้าขาวครับ
มัน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
จะบอกแต่เช้าเนาะ ไอ้ย่าก็ไม่ให้ปู่ออกนอกบ้านไอ้ย่าทำคนเดียวก็
เบิ้ลเครื่องแล้วครับ
ตื่นรถ นู่นรถไอ้ มะพร้าวรถมะพร้าวเสร็จก็รถจิ้งหรีดดูจิ้งหรีดเสร็จก็ดูหนู เย็นนะปู่ออกไม่ได้เดี๋ยวมันเจ็บอีกขี้เกียจ โอ๊ยไม่รู้มันไปพ่นรถทำไมกันนักกันนะ
<laughs> ย่าด่าแล้วครับ <laughs> น้องนนท์ไปขยับม้าขาวเจ้าเสน่ห์ ไปขยับรถมาเก็บ คุณย่าก็ไปแต่งตัว แล้วก็จะได้ไปวัดกันครับ พาน้องนนท์ไป ไปวัดไปทำบุญวันเกิด ไปให้หลวงหลวงพ่อ รดน้ำมนต์ให้ซะหน่อยเพื่อเป็นสิริมงคล รถเข็น ถอยไปสะกิดรถเข็นครับ ยกดำแล้วครับ
ก็สิได้เลย
เด้อ เบิ้ลไปเบิ้ลมาเดี๋ยวย่าออกมาด่าอีก ลงมาแล้วครับเด้ อย่าด่าเด้เมื่อกี้นี่
แต่ว่าแบบ
มันจะเบิ้ลอะไรกันนะกันนะ <laughs>
ลมมันไม่ขึ้นนะ
ลมไม่ขึ้น
ขึ้นเยอะแต่มันขึ้นแบบ
ขึ้นช้า ย่าบอกว่าเดี๋ยวชาวบ้านเขาก็ด่านะ
นี่ไง
ท่อดังครับ ท่อลั่นนี่แหละเขาเรียก ม้าขาวท่อลั่น โดยน้องนนท์คนหล่อ
อ้าย
ไปแล้ว ดวงนี้ไปโดนอะไรนะนนท์
เสามันไม่หลบอ่ะ
เสาไม่หลบ
อ๋อ
โอ้โห แตกสองเลย
เรื่องนี้ว้าว
ไฟยังติดอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ติดเนี่ยติดปกติ
เสาอะไรไม่หลบ
มันเป็นเหมือนเสาแบบเสาในทุ่งนานะแล้ว
เสาเล็กๆบ่
แล้วทางมันเข้ามันแคบเนาะผมก็เลยโยกไปโยกมาแล้วทีนี้มันเบรกไม่อยู่มันก็เลยอัดเข้ากับเสาเลย
ดังแจ๊ะ
ดังเพะเลยอะแล้วเอ้ย พอมองมาจากกระจกเนี่ย
เออ
โอ้แตกแล้ว
<laughs> เรียบร้อยเลย
เพราะกระจกเนี่ยมันจะมองเห็นแบบ
อืม
หมดนี่เลย
เรียบร้อย
ร้อยเจ็ดสิบบาท
นี่ไปขับรถมาพี่เหรอที
อะไรอะไรล่ะ ไม่มีดวงดวงอะไรบ่
ตัวเนี่ยเกือบแตกแล้วอะไม่งั้นซวยเลย
มีบาดแผล
ตีเปิดรถ
จากที่เขาบอกไม่ได้หรอก นักรบย่อมมีบาดแผล นะครับ
นี่แน่นแล้ว
มาขาวมาขาว ไหนล่ะ เบาะท้ายที่นั่งเมีย ตอนนี้ เบาะท้ายไม่มีแล้วครับ แล้วเมียนั่งตรงไหนทีนี้
มีนั่งร้านกระบะ
นั่งหลังกระบะ สาวนุ่นเคยนั่งตรงนี้ครับไม่ได้นั่งแล้วนอนอย่างเดียวทีนี้ นอนนุนตักหนุ่มนน ก็จะมีภาพหวานๆออกมาให้เราดู บ่อยๆครับ ใช่ไหมนนท์
ครับ
โอเคไป รอคุณย่า เดี๋ยวคุณย่ามาหาเราก็จะได้ไปครับ คุณย่าแต่งตัวอยู่แต่งตัวสวยๆอยู่ นนท์ไม่เอารถคันนี้หลบอ่ะนนท์ รถแรงเลยใช่ไหมคันนี้ บรรทุกน้ำมันครับ อันนี้ปลายท่อไข่นี่ ถอดออกอีกแล้วบ่
ไปของผมไง
ตัวที่ถอดออกฝั่งคนขับมันนะ น้องพารวยตั้งแต่ได้ป้ายแดงมาใส่นี่ราศีจับขึ้นเลยครับ
รถใช้งานใช้งานอย่างเต็มที่
ใช้งานอย่างเต็มที่
ครับ ใช้งานอย่างเดียวครับ
ถ้าถ้ามีเมียจะใช้งานเมียไหมเต็มที่ไหม
ใช้ซักผ้าหุงข้าว
<laughs> ควันดำด้วย โว้โว้ <laughs> ตอนนี้บ่
จะล้างรถ
อ๋อจะล้างรถ
รถคันนี้ได้โหลดไหมนนท์
เอา
รถคันนี้ได้โหลดไหม
โหลดแบบโหลดสุดแล้วอะถ้าจะโหลดอีกมันต้องเอาแหนบออกฮะ
เท่ดิล่ะแค่นี้แหละเท่ รถคันนี้
ผมจะไปทำไหมหน้าสูงหลังต่ำสไตล์วัยรุ่นนะเอ้ย
อ๋อหน้าสูงหลังต่ำ
ไปทุ่งนานะอ๋อติดติด
<laughs> มาจากไหนน้องนบ
มาจากเล่นครับ
นี่อะไร
สวัสดีครับ
ก็นี่แหละ
สวัสดีครับผม
ก็นี่แหละ
เปลี่ยนเสื้อ
น้องชายน้องนนท์
บอกไปวัดอ่ะ
ไม่เอาขนมครกไปให้ไปให้ปู่กินด้วยปู่ไม่กินหรอ
ฮะเปลี่ยนเสื้อวันดีๆวันนี้หน่อยไปวัดอ่ะ
นี่แหละเสื้อนี่แหละรอแล้ว
เอาขนมครกไปให้ปู่กินหน่อย
เอาไอ
ครับเดี๋ยววันหนึ่ง
ไม่ใส่เสื้อก็ล้อ
เออไม่ต้องใส่นี่ทับหรอกมันไม่หนาวหรอก
ย่าเอาออกดิ
เอาออกไป
กี่วันแล้วเนี่ย
แล้วจะไปรถไหนแบบไปรถพี่บุญเส้นบ่
ใช่
อ่า
เป็นปะ
อ๋อ อันนี้เอาให้ฝากปู่บ่
จ้าซื้อมาฝากนนท์เลย
ย่าขอตังค์ไปเติมน้ำยาเอหน่อย
ฮะไหน
ขอตังค์ไปเติมน้ำยา
ไหนตังอาย่ามีอ่ะ หนูแหละมีตังอาย่ามีที่ไหน
<laughs>
อาย่าแก่แล้วเนาะทำอะไรได้เนาะ
ใช่ <laughs>
อาย่าเลี้ยงตั้งแต่ โบแบะหนูก็ต้องเติมให้อาย่าเลยเนาะ
กี่บาทตัวพี่ตีฮะประมาณกี่บาท
เติมน้ำยานะ
อืม
สามร้อยเต็มที่
จะไปเติมน้ำยาแอร์โหลดเอ้ยทำสีใส่คาร์บอนทั้งคัน
<laughs> น้ำยามันหมด มันหมดหรือเป็นยังไง
มันหมดแล้วมันไม่เย็นเนาะ
รถอะไรเนี่ย
ที เอฟ อาร์
กระบะคันนี้ใช่ไหม
ครับรถในตำนาน
อ๋อมันต้อง ถ้าถ้ามันหมดนานมันต้องไปล้างระบบใหม่ด้วย
ล้างระบบก็ประมาณไม่เกินสองพันสองพันหรอกนะ
อืมล้างระบบ ไล่
ทำไมทำไมให้ ย่านั่งอ่ะเปิดแอร์นั่ง
เออ ไล่ดีๆ
ร้อนจนเหรอพี่
เช็ครั่วเช็คอะไรดีๆ
แต่ถ้าแบบตอนเช้าอ่ะแอร์เย็นนะพอตกแบบเนี้ยเงี้ยอู้ มันอยู่ในเตาอบ
ติดฟิล์มดีๆหรือไม่ติด
นี่อย่างนี้แหละพี่รถวัยรุ่น
อ๋อพี่เห็นวัยรุ่นเขาขี่อย่างนี้เหรอ
มันต้องติดนะ
โชว์ป่ะ โชว์โชว์ชุดแต่งภายใน
ไม่มีอะไรแต่งครับโชว์แน่นร้อยโล
เออโชว์หล่อ <laughs> โชว์หล่อครับ <laughs> โอ้ยเนาะ หลานคุณย่าเนี่ยจะเพิ่งรอแท้หลานคุณย่าเนี่ย
พี่ตี
ตอนนนเล็กๆเหรอ
อะไรนั่น
ใช่
ใครนี่นนท์
โอ้ใครล่ะ
รูปนนท์บ่
ครับ
เอาใกล้ๆหน้าหน่อยดิ
คนละเรื่องเลย
เหมือนกันไหมเนี่ย
คนละเรื่องเลยนนท์เหมือนผู้หญิงมากอ่ะ
เงาสะท้อน
นนท์ทำไมเหมือนผู้หญิงจัง
กล่องผมขาวนะขาวมากเลย
บ่
ตอนเด็ก
คือดำขันตอนนี้
มันอัพโหลดแล้วมันไปอยู่ใส่ล่ะ
กำลังจะดูสติกเกอร์เนี่ย
ย่าอันนี้รูปใคร
นนแอนนุ่น
ย่า
สาวนุ่น
พิมพ์บอก
ดัมซิ่ง
พิมพ์บอก
นะครับ สวยมาก คู่รักที่มีคนติดตามมากที่สุด ในวงการ YouTube ตอนนี้ครับ
วันเด็กที่ผ่านมาครับดูครับ
ไม่ยังล่ะ
พ่อ
พี่วุฒิ
<laughs> เนี่ยเต็น นี่พี่เตียพี่เตียเสียแล้ว หน้าตาเหมือนนะพี่
เตี้ยเสียแล้วเสียตอนอายุสิบเก้าขี่รถชนกัน
เหมือนเหมือน เหมือนเลยเหมือน เหมือนพี่วุฒิเลยครับ
เหมือนเนาะ
นี่คนนี้
ฮ่าฮ่า
คนไหน
คนสูงนี่
พี่วุฒิ
แล้วคนนี้ใคร
พี่เตี้ยน้องพี่วุฒิเตะเสียแล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์ชนกันตอน
เนี่ยคนนี้เหมือนเหมือนลูกพี่ตินเลยอ่ะ
อืม
นั่นแหละพี่เตี้ย
ตัด
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน
ไหนไหนคนไหน
นี่คนนี้น่ะ
ไหน
เหมือนตาต้านะ
คล้ายๆใช่
นั่นแหละน้องต้าเนี่ยเหมือนน้องต้าเพราะเขาไปเกิดเป็นน้องต้าแล้วเออเนี่ยเขาเกิดเกิดเป็นน้องต้าแล้ว
เหมือนมากอ่ะ บอ
อืม
อย่างคือเลยเนาะ
นั่นแหละเขาเสียตอนอายุสิบเก้า
อืม
เสียไปเรียนที่เมืองเนาะขี่รถชนกันที่นู่นเลยเสียที่นู่น
ย่ามีลูกกี่คน
มีห้าคน พี่วุฒิเป็นพี่ พี่เตี้ยเป็นที่สอง
ก็
เป็นที่สาม
เอาผมว่าจะปิดตั้งนานแล้วไม่ได้ปิดสักที เอา เอาปิดเลยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ใช่ไหมนนท์ ให้ปิดไหมนี่
ฮะ อะไรนะพี่
<laughs> ว่าจะปิดคลิป ไม่ได้ปิดสักที
มันขี้
ยังไง เห็นไหมไม่ได้เก็บ
ย่าเอาตัวนี้เลี้ยงไว้ด้วย
ไหน
เนี่ยไอเนี่ย